สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดญาติโยมเฮยอดกฐินสามัคคีวัดท่ามะเฟืองได้สามสิบสองล้านวันที่สามสิบตุลาคมผู้สื่อข่าวรายงานยอดเงินทำบุญทอดกฐินสามัคคีวัดท่ามะเฟืองตำบลอ่างทองอำเภอเมืองราชบุรีได้เงินทั้งสิ้น สามสิบสองล้านห้าแสนสามพันสามร้อยห้าสิบหกบาทหกสิบสตางค์แยกเป็นที่ประธานโอนเข้าบัญชีวัดจำนวน ยี่สิบสองล้านห้าแสนสองหมื่นสี่พันหกร้อยแปดสิบเจ็ดบาทสิบสตางค์และเงินสดอีก เก้าล้านเก้าแสนเจ็ดหมื่นแปดพันหกร้อยหกสิบเก้าบาทห้าสิบสตางค์เป็นเงินสดที่ญาติโยมนำมาร่วมทอดกฐินสามัคคีทั้งนี้ภายหลังทราบยอดเงินกฐินซึ่งรวมเป็นเงินทั้งหมด สามสิบสองล้านห้าแสนสามพันสามร้อยห้าสิบหกบาทหกสิบสตางค์ชาวบ้านที่มาร่วมทอดกฐินและยังรออยู่เพื่อเลขสรุปยอดกฐินเพื่อที่จะได้นำไปลุ้นตามความเชื่อของแต่ละคนต่างก็บอกว่าครั้งนี้เลขหกน่าจะมาแรงขณะที่ทางวัดรวมทางผู้นำท้องถิ่นกล่าวว่าต้องขอบคุณสื่อมวลชนที่นำเสนอเรื่องที่วัดไม่มีคนมาจองกฐินในปีนี้และเจ้าอาวาสถึงกับร้องไห้ทำให้มีคนแห่มาจองกฐินและผ้าป่าสามัคคีอย่างล้นหลามได้เงินทำบุญมากเป็นประวัติการถึงสามสิบสองล้านบาทซึ่งคงไม่มีอีกแล้วที่วัดเล็กๆมีพระจำพรรษาเพียงสามรูปจะได้เงินกฐินมากมายขณะนี้ดังนั้นการดูแลเงินก้อนนี้จะต้องทำอย่างรอบคอบใช้จ่ายเพื่อพระพุทธศาสนาตามเจตนาของญาติโยมเท่านั้นซึ่งยอดเงินกฐินของวัดท่ามะเฟืองก็คือ สามสิบสองล้านห้าแสนสามพันสามร้อยห้าสิบหกบาทหกสิบสตางค์นะคะฟังอีกครั้งนะคะ สามสิบสองล้านห้าแสนสามพันสามร้อยห้าสิบหกบาทหกสิบสตางค์ค่ะงวดนี้ก็ขอให้โชคดีกันทุกคนนะคะขอขอบคุณข้อมูลจากสยาม news ขอบคุณค่ะ